น้องสุกัสขอทีนึงนี่ได้ปะ
ไม่
โอ้เป็นคนแบบว่าโอ
ไม่ป้ฏิเส
ไม่ปฏิเสธ
ธ
มันฮะเอาไม่ใช่หรอ
ถ้าไม่ขึ้น
ขึ้นท่าไหนอะ
อ้าวก็ต้องขึ้น
ไอ
ลองขึ้นให้ดูหน่อยได้ไหมอ่ะ ตอนเช้าตอนเที่ยงตอนเย็นอ่ะให้สามเวลา
ตอน
ก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Adpetch นะครับผมก็วันนี้เป็นคอนเทนต์นะครับผมเล่นเกมกันแล้วกันนะฮะถ้าใครชนะถึงจะได้ใส่เสื้อนะฮะตอนนี้เราก็อยู่กับ
โป้งครับเย
เอ อแล้วก็นี่ฮะ
้
สุกัสค่ะ
น้องซูกัสนะครับผมโอ้โหเสียงไหววะเนี่ยเสียงอ่อยจังเลยเมื่อกี้นะครับผมโอเคไม่รอช้าเดี๋ยวเราไปเล่นเกมกันเลยดีกว่านะฮะผมอยากเล่นกับน้องซูกัสมากนะตอนนี้
ปกติเพชรเป็นคนรักเมียนะใช่ป่ะ
หนูไม่รู้
อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน
เราเคยมีแฟนถูกไหมเคยมีแฟนแล้วเราเราเรารักแฟนไหม
ไม่นะ
เอาไม่รักเหรอ
อ๋อที่หมายทำไม ไม่กัดฟันนี่เป็นอะไรเนี่ย
ไม่ได้เป็นอะไร
ไม่ได้เป็นอะไรใช่ไหมกล้องมากเท่าไหร่เนี่ยเวลามามาขึ้นกล้องด้วยกันเนี่ยเขินไหมเขินอ่ะกี่เปอร์เซ็นต์อ่ะ
อ่ะกี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์
ไม่เขินเลยค่ะ
ไม่เขินเลย
ปกติเลย
ไม่เขินไม่เขิน
ไม่เขิน
อ่าคำว่าเขิน นี่นี่นี่ปกติเราเวลาอยู่กับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยเวลาเราเราเสียใจอะไรอย่างเงี้ยเออรู้สึกดีกับเขาไหมเวลาเขามาปลอบอะไรอย่างเงี้ย
โอเคค่ะโอเค
อ๋อโอเคแค่ไหนอะมากน้อยแค่ไหนอะมากปานกลางมากที่สุดอะสองมากเนี่ยให้มากเท่าไหร่
แบบว่า ก็ก็มากอ่ะ
อ้าว ดูเออ เกี่ยวกับน่ารักหรือว่าอะไรเงี้ย
ถูกต้องครับ
อ่า อ่ะผมผมเกมแรกรอบแรกผมชนะแล้วทุกคนเพราะฉะนั้นเลือกกล่องสุ่มใช่ไหมว่าจะเจอชุดอะไรหรือว่าได้ชุดอะไรขออนุญาตกลางก็แล้วกันนะเพราะว่าตรงกลางอยู่ใกล้ๆน้องสุกันนะครับนี่อ่ะ เดี๋ยวอะไรวะเนี่ย อะไรเนี่ย
ปอกคอปอกคอที่ใส่คอ
โอ้มันจะมาช่วยอะไรเนี่ย
ช่วย
What the fuck โอ้ยน่ารักมาซานนะครับผม
ถ้าเกิดว่าขออะไรพี่สักอย่างอ่ะพี่จะให้หนูไหม
ต้องดูก่อนว่าจะเอาอะไร
อย่างเช่นอย่างเช่นน้องสุกัสขอทีนึงนี่ได้ปะ
ไม่
โอ้เป็นคนแบบว่าโอ
ไม่ป้ฏิเส
ไม่ปฏิเสธ
ธ สมมติผู้หญิงนอนแบบเนี้ยจะใส่เลยไหม
โอ้โหแน่นอนตับตับเลยใช่ แล้วโหถ้านอนอย่างเงี้ยคิดว่าได้ปะล่ะ
ไม่รอด
อ๋อ
ไม่รอดไม่รอดเลย
ไม่รอดเลยแล้วเราเสร็จไวไหมปกติ
ก็ไวนะ
ชอบเสร็จท่าไหนชอบเสร็จท่าไหน
ถ้าไม่ขึ้น
ขึ้นท่าไหนอะ
อ้าวก็ต้องขึ้น
ไอ
ลองขึ้นให้ดูหน่อยได้ไหม
เอาให้เราคำตัวเองว่า
คำว่าหื่นคำอะไร
คำว่าถูก
สุกัสคิดว่าตัวเองเป็นคำอะไรอ่ะ
หนูว่าเป็นความว่าเสร็จ
โอเคสกับเจ้าถูกเลือกชิ้นนี้เลยค่ะ
อันนี้แล้วกัน
อ่ะเดี๋ยวผมเปิดให้เดี๋ยวผมเปิดให้โอ้โห
โอ้ได้ขนแมว
ขนแมวด้วยครับผม อ่ะเอาผมก่อนก็ได้ทั้งนั้นอ่ะ
โอ้ที่หมายแล้ว
เด้อเดียงดังเด้อเดียงเด้อเดียงเด้อเดียงดังอ่ะเราเด็กเอาอะไรต่อเนี่ยฮะ
เดาใจไว้แล้วเธอรักฉันเธอรักฉันเธอรักฉัน
อ่า
เดาใจไว้แล้วว่าเธอรักฉันแบบที่ฉันรัก
คุณโป้งครับผม
เมื่อกี้ลงอะไรนะ
ฉันอ่ะ
ลองไปที่โดนแน่เลยรู้เลย
นั่นรู้เลยรู้เลยรู้เลยคำว่ารู้เออ อะไรใจโอ้ยใจขอเลือกตรงกลาง เฮ้ยอะไรวะเนี่ยผมรอจังหวะนี้มานานแล้วเลยเชื่อทุกคนว้าวว้าว รอบที่สามนะผมชนะนะทุกคนเพราะฉะนั้นทำโทษดีกว่าทำโทษใครก่อนดีนะ
มันล้างออกไหมเนี่ย
นี่ ทุกคนโอ้โหประมาณนี้ก็แล้วกันนี้น่ารักน่ารัก ปกติเราชอบเวลาไหนมากสุดเวลาเรากินข้าวอะไรเงี้ยตอนเช้าตอนเที่ยงตอนเย็นอ่ะให้สามเวลาอ่ะ
ตอน เที่ยงเที่ยง
อ้าว โคตรแม่นโคตรแม่นแล้วทุกคนโคตรแม่นเอาออกมาเลยครับผมหยิบออกมาเลยฮะ
เอาพูดไปแล้ว
ฮะ
พูดไปแล้วเมื่อกี้
ยังไม่ได้เริ่มเลยเอาออกมาเลยครับผมเอาออกมาเลยครับผม
ฉีดยาให้ฉันตายไปเถิดหมอ
เลือกเลือกว่าจะเอากล่องไหนโอ
เอานี้แล้วกันนะ
้ยเอาได้เอาเปิดเลยฮะ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
โอ้น่าจะเป็นแว่นหรือเปล่าฮะโอ้แว่นไม่ช่วยอะไรเลยไม่ช่วยอะไรเลย
เขาเอานี้ทิ้งใส่นี่ใช่ไหม
ใช่เพราะว่าเราเอ้ยบ้าหรือเปล่า
โอเค
ถ้าพร้อมแล้วไปเกมที่สองนะฮะกติกาเกมที่สองง่ายๆเลยเป็นเกมเติมคำนะทุกคนคำมาแล้วก็มีช่องว่างมาแล้วก็เราเติมแล้วว่าคำนั้นเป็นคำว่าอะไร
มีอาการเจ็บเจ็บเสียวเสียวซีดซีดและมีเสียงแจ๊ก
อืม อืมมันฮะเอาไม่ใช่หรอ ไม่ใช่หรอ
เผ็ดเผ็ดเผ็ดกันเผ็ด
เหตุการณ์ไม่ใช่
เผ็ดมัน
ไม่ใช่
เจ็บจัง
ไม่ใช่เสียวซีดซีดมีเสียงแจ๊กแจ๊ก
เข็ดฟัน
ถูกต้องอ่ะ
โอ้ย
ความหมายตามพจนานุกรมนะคะคือเป็นอาการเมื่อกินของเปรี้ยวๆค่ะ
It's the motherfucking Eagle Double G.
กล่องนี้เอากล่องนี้อ่ะ
อะไรฮะ
ได้เสื้อก็ดีใจอยู่หรอกจะใส่ได้หรือเปล่าแค่นั้นแหละ
เฮ้ยใส่ได้ปะเนี่ย อีโป้ แหมอีบ้า
เป็นกิริยาท่าทางเอาเข้าปากได้
เออ
มีน้ำ
อ๋อ
ไม่ใช่
ไม่ใช่หรอ
กระดก
เฮ้ย คุณโป้งเข้ามาว่ะเฮ้ย
ยังไม่เคยเลือกตรงกลางเลยเดี๋ยวขอเลือกตรงกลางก่อนอันแน่
อ่ะโอเค
อะไรวะ
โอ้โห
นี่เหรอ
เออใช่เจียถ้าถือธงไทยแลนด์นี่ใช่เลยนะเนี่ยไทยแลนด์ไทยแลนด์โลก อ่า
เล่นเมื่อไหร่ก็ลุ้นจนเสียวตัวโก่ง
ควย
ไม่ใช่
ไม่ใช่เฮ้ยไอ้เฮ้ย
จะบอกนะ
หวยหวยหวย
โอ้
โอ้พี่ลืมบอกน้อง
อะไรเนี่ย ทำไมไม่ให้น้องเขาชนะบ้าง
โอ้โห
อ่าให้น้องให้น้องให้
เออให้น้อง
เอามามา
น้อง
สุการหน่อยอ่ะ
มามา แสดงว่ากล่องนี้คือเลือกให้สุกันนะ
อ่า
นี่เลยโอ้โหไม่เอาอ่ะมันเป็นเสื้อคอปกเอามาทำไมเนี่ยเอาไปไม่เอาเสื้อคอปกเอามาทำไมอ่าอันนี้เป็นเสื้อนะครับผมเป็นเสื้อคอปกเป็นเสื้ออ่าคอกลมนะครับผมเสื้อสายเมานะเออโอเค
เดี๋ยวเลยใส่ เมา เมาก็
อ่ะพร้อมสวมยาง
อันนี้อันนี้ไซส์อะไรอ่ะ
ปกติเราชอบไซส์อะไรฮะ
ไอคอค่ะ
ไซส์คอแต่พี่ไซส์ใจนะนี่อะไรวะ
ผมก็มีเหมือนกันนะ
มีอะไรฮะ
ไซส์ไปซื้อถุงยางฮะเอาเออโทษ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 
ตัดออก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 
คำสุดท้ายนะคะความหมายคือเจ็บปวดมีน้ำสีขาว
ครับ
อุ้ย
เจ็บปวดมีน้ำสีขาว
เม็ดฝี
โอ้ทำไมตอบได้วะเนี่ย
เกมสุดท้ายแล้วสุกัสเลือกอีกสองกล่องให้สองคนแล้วสุกัสเลือกของตัวเองกล่องหนึ่ง
อะไร
อ่าอย่างนี้นะเอาไปเลย
โอ้ยครับโอ้ใจดีมากเลยอุ้ยจ้าเอ๋
โอ้ย
น่าจะเป็นกางเกงนะโอ้โห
ไม่หนูได้กระโปรง
เฮ้ยผมได้กางเกงด้วยเฮ้ยผมได้กางเกงทุกคน
ดูดิ
ดูเขาวันนี้เขามาจริงนะทุกคน
ดูดิ ดูดิ
เอาตูดหน่อยเอาโชว์ตูดหน่อยโชว์ตูดหน่อยตบตูดหน่อยฮะไอ้ไอ้ โอ้โห อ่ะสุกัสใส่กระโปรงด้วย
นักศึกษานักศึกษาสาว
เออแล้วเหมาะมากเลยนะเดี๋ยวเย็นนี้พี่ตามไปหาได้ไหมอ่ะ
ตามชุดเลย
ได้ค่ะ
เอ
ที่ไหนนะที่ไหนนะ
อ
เบิร์นบาร์ค่ะ
เบิร์นบาโคล่าใช่ไหม
แล้วหลังจากเบิร์นบาร์ไปไหนจ๊ะ
นี
ไปห้องพี่ได้ไหมคะ
่ เออ เป็นไงเล่นเกมวันนี้สนุกไหม
สนุกค่ะ
สนุกสนุก
เดี๋ยววันหน้าเชิญมาเล่นเกมอีกได้ปะเนี่ย
ได้ค่ะ
ได้ได้
นะ ไม่ถามน้องสุกัสครับ โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันเล่นเกมคร่าวๆนะเล่นเกมนิดๆหน่อยๆกับน้องสุกัสนะครับผมก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะช่อง Adpetch Channel แล้วก็ช่องแฟนเพจ Adpetch กันแล้วกันนะครับผมอยากให้ทำคอนเทนต์อะไรหรือว่าอยากให้ทำคลิปอะไรก็เม้นต์กันเข้ามาได้นะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมเอาวันนี้ลาลาไปก่อนเนาะบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายครับบ๊ายบาย คิดว่าชนะไหมวันนี้
แน่นอน
หมายหมายถึงว่าชนะเหรอครับ
ดีดี ใช่ไม่มีมุกหรอกส่งอะไรมาเนี่ย
อ่า <laughs> โอเคอาสุกัสคิดว่าตัวเองจะชนะไหม
คิดค่ะชนะ
อื
คิดคิดคิดว่าจะ
แน่นอน
ม
ชนะใช่ไหม
หนูไม่มีมุกเหมือนกัน
อ่าไม่มีมุกครับผมโอเค